ใช้งบแค่ ยี่สิบหก บาท ก็ได้น้ำยาล้างจานตั้ง สาม ลิตร ไม่ต้องใช้น้ำยา N เจ็ดสิบ ก็ทำได้จ้า เพิ่มปริมาณ สะอาดประหยัดปลอดภัยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำยาล้างจานด้วยงบแค่ ยี่สิบหก บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้มะนาวอยู่ที่ สอง กิโลค่ะ ใช้ได้ทั้งลูกเขียวและลูกเหลืองเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนมีมะนาวนะคะ ก็นำมาทำน้ำยาล้างจานใช้ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นสไลด์เลมอนเทอร์โบค่ะ สูตรขจัดคราบมันนะคะ เราก็จะเลือกสไลด์ยี่ห้อแบบดีมานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะนำมาผสมกับมะนาวโดยที่เราจะไม่ใช้น้ำยา N เจ็ดสิบ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นขนาด ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แต่คลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาเพิ่มน้ำยาล้างจานของเรานะคะ ให้เป็น สาม ลิตรค่ะ ด้วยเทคนิคนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำมะนาวไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำมะนาวมาผ่าเป็นสี่ส่วนนะคะ ท่านไหนที่มีมะกรูดหรือมะนาวอยู่ในสวนนะคะ ก็สามารถนำมาทำได้เช่นกันนะคะ มะกรูดก็สามารถทำได้สูตรเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้มะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราไปเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่า น้ำเปล่าสะอาดเติมอยู่ที่ สาม ลิตรค่ะ ขวดนี้ก็จะเป็นขวดโค้ก หนึ่ง ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างตวงง่ายหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่บ้านมีขวดโค้กก็สามารถนำมาเติมน้ำเปล่า ใส่แล้วก็ตวงได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีอยู่ สอง ลิตรค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำเปล่าครบ สาม ลิตรแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำหม้อไปตั้งไฟค่ะ ต้มน้ำมะนาวให้เดือดนะคะ ให้เนื้อของมะนาวเปื่อยแล้วก็นุ่มนิดหนึ่งนะคะ พอที่จะบีบคั้นน้ำได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำหม้อนะคะมาตั้งพักไว้ให้หายร้อนค่ะ แล้วก็จะนำมากรองเอาเฉพาะน้ำของมะนาวนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้น้ำมะนาวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมสไลด์เทอร์โบขจัดคราบมันลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเราไม่ใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ นะคะ พ่อบ้านแม่บ้านท่านไหนที่ไม่สะดวกซื้อน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ สามารถนำสูตรนี้มาใช้ได้เลยค่ะ เพราะในสไลด์ที่เราซื้อมานะคะ ในหนึ่งถุงนั้นนะคะเขาจะมีน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ ผสมมาอยู่แล้วนะคะ ตัวน้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ นะคะก็จะเป็น สารช่วยทำความสะอาดแล้วก็ทำให้เกิดฟองนะคะเพียงแค่ท่านเลือกซื้อน้ำยาล้างจานมาหนึ่งยี่ห้อนะคะ มาผสมกับน้ำมะนาวต้มหรือว่าจะเป็นมะกรูดต้ม ก็สามารถเพิ่มปริมาณน้ำยาล้างจานได้ถึงสามลิตรเลยค่ะ จากที่เราซื้อมาถุงละยี่สิบหกบาท อาจจะใช้ได้ไม่ถึงเดือนนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ เมื่อเรานำสูตรนี้มาใช้ก็สามารถใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ ก็จะช่วยลดรายจ่ายภายในบ้านได้เยอะเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเทสไลด์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากวนคนจนน้ำยาเข้ากันค่ะ สูตรนี้นะคะเขาจะไม่ค่อยหนืดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำยา เอ็น เจ็ดสิบ โดยตรงนะคะ ค่ะ ก็ เมื่อน้ำยาเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้ฟองยุบตัว จากนั้นก็กรอกใส่ขวดภาชนะได้เลยค่ะ แต่ก่อนจะกรอกใส่ขวดเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างจานให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าสูตรนี้ล้างจานออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟองน้ำใหม่เพิ่งซื้อมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตักน้ำยาล้างจานของเรานะคะ ใส่ลงไปล้างจานให้ท่านผู้ชมได้ดูค่ะอ่าตัวมะนาวนะคะเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ และอีกอย่างนะคะ ในเปลือกของมะนาวนะคะ สามารถนำมาล้างจานขัดหม้อหรือล้างกะละมัง และก็ดับกลิ่นคาวได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ ใช้แต่หัวน้ำเชื้อน้ำต้มของมะนาวมะกรูดนะคะ มาล้างจานอย่างเดียวก็สะอาดเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะคะสมัยโบราณนะคะพ่อแม่เรานะคะ ถ้าเกิดไม่มีน้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะผ่ามะนาวผ่ามะกรูดนี่แหละค่ะ มาให้เราล้างก็สะอาดเหมือนกันนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ หลายๆท่านที่กำลังมองหาวิธีที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ ก็สามารถนำมะนาวมะกรูดที่มีเหลือใช้อยู่ในสวนนะคะนำมาทำน้ำยาล้างจานเพื่อเพิ่มปริมาณนะคะ แล้วก็ช่วยลดรายจ่ายในครอบครัวได้อย่างดีเลยค่ะ ค่ะในคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ